สวัสดีครับ อ่าสวัสดีทุกคนนะครับเดี๋ยววันนี้นะ มาพบกับแนวข้อสอบกพหกสี่นะครับวิชาภาษาอังกฤษนะครับ โอเคไหมเดี๋ยววันนี้เรามาติวกันในวิชาภาษาอังกฤษนะครับเดี๋ยวใครมาแล้วเนาะทักทายกันหน่อย เอาเป็นชื่อเล่นกับ จังหวัดแล้วกันนะ โอเคอ่าสวัสดีครับ โอเค น่าจะมากันประมาณนี้นะครับผมขอเริ่มเลยนะ ก็ปีนี้นะครับกำหนดการออกมาแล้วเนาะนะในปีหกสามเนี่ยผ่านน้อยนะผ่าน หนึ่งหมื่นสามพัน คนนะครับ ซึ่งปีนี้หกสี่คาดว่าผ่านกันเยอะนะเพราะเรารู้แนวไปแล้วปีหกสามบางคนอาจจะยังแบบ งงๆนะครับว่าเอ้ยมีวิชานี้ด้วยเหรอทำยังไงดี นะครับสำหรับปีนี้เนี่ยปีหกสี่นะ สำหรับปีหกสี่เนี่ยเราจะสอบสี่วิชาเหมือนเดิมนะครับเลขไทยอังกฤษกฎหมาย โอเคไหมอ่าเลขไทยอังกฤษกฎหมายเราเจอแน่นอนเดี๋ยวผมถามหน่อย ตอนนี้สี่วิชาเนี่ยเรากังวลวิชาไหนมากที่สุด อ่าเรากังวลวิชาไหนครับพิมพ์บอกผมหน่อย อ่าใครกังวลหนึ่ง สองสามสี่อ่ะใครคิดว่าปีนี้เรากังวลเลขนะครับพิมพ์หนึ่งบอกผมหน่อย อ่าเรากังวลภาษาไทยพิมพ์สอง นะครับเรากังวลภาษาอังกฤษสามครับเรากังวลกฎหมายพิมพ์สี่ สวัสดีน้องปาล์มนะครับเพชรบูรณ์คุณโกสุรินทร์ คุณน้องตีจากนครศรีนะครับ คุณเจษฎาว่ากังวลกฎหมายเนาะ มีวิชาไหนกังวลเป็นพิเศษไหมสี่แล้วครับอังกฤษตกค่ะเมื่อปีที่แล้ว สี่ สองกับสี่ใช่ไหมคือไทยกับกฎหมาย เลขกับไทยเนี่ยนะมันจะมัดรวมกันไว้หนึ่งวิชา ตอนตอนกพจัดสอบนะแล้วก็อังกฤษเนี่ยมัดเป็นอีกสองวิชาแล้วก็กฎหมายเป็นอีกวิชาหนึ่ง โอเคไหม อ่ะส่วนใหญ่หนึ่งสองสามแต่ส่วนใหญ่สี่นี่มาเยอะแฮะ โอเคผมขอเริ่มต่อนะครับ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเคาะวันสอบกพให้ทราบก่อน วันสอบกพเนี่ยนะครับ อันนี้รอบปกตินะ รอบปกติเนี่ยผมคิดว่าทุกคนเนี่ยสมัครทันนะครับก็คือเขารับสมัคร สามกุมภาเนี่ยต้องไปรับไปสมัครนะครับ โอเคไหมหลังจากสมัครเสร็จเนี่ย ต้องอัปโหลดรูป โอเคไหมครับอัปโหลดรูป ภายในสิบ สิบห้ามีนาสิบห้ามีนาอัปโหลดรูปเดี๋ยวว่ากัน แต่อย่าลืมว่าสมัครเสร็จปุ๊บเนี่ยต้องจ่ายตังค์ด้วย จ่ายตังค์คือจ่ายเงินนะครับถ้าไม่จ่ายเงินระบบเด้งออกโอเคป่ะนี่เอานี้เอาให้เคลียร์เพราะนี้สำคัญนะครับ สมัครแล้วต้องจ่ายเงินนะครับคราวนี้การสอบเนี่ย ยี่สิบมิถุนาสอบอันนี้สอบทุกวุฒินะปตรีปสปโทนะครับแล้วก็ กรกฎาเนี่ยสอบเฉพาะปตรี โอเคไหม อันนี้เคลียร์นะครับอันไหนทบทวนอีกหนึ่งรอบใครมา live ติวเตอร์แบงค์ใกล้แล้ว เราสอบกพวันที่เท่าไหร่ อ่ะ ไหนมา live แล้วแจกอีกแล้วกันนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเนี่ยชอบแจกของนะครับเดี๋ยวมีสมุดนี้แจกฟรีอ่ะ พิมพ์บอกพิมพ์ กดแชร์หน่อยอ่ะกดแชร์ลงกลุ่มหน่อย ใครแชร์แล้วพิมพ์มาว่าแชร์แล้ว คำถามในการร่วมสนุกแจกสมุดง่ายๆเลยกพสอบวันนี้เท่าไหร่ครับ คืออยากแจกกันนะก็หาของมา หาเกมมาเล่นขำๆอ่ะเดี๋ยวก่อนเข้าเนื้อหา อ่ะคุณใหม่สวัสดีครับคุณใหม่ อ่ะแชร์ช่วยกันแชร์ลงกลุ่มหน่อยกลุ่มเกี่ยวกับกลุ่มติวอะไรเงี้ยนะสองสามกลุ่มช่วยกันกระจายข่าวไปนะครับ อ่ะใครแชร์แล้วพิมพ์มาว่าแชร์แล้วนะแล้วก็ตอบมา เราสมัครสมัครนะสมัครสมัครสมัครวันที่เท่าไหร่เปิดรับสมัครวันที่เท่าไหร่คำถามวันนี้ประจำวันนี้ เปิดรับสมัคร วันที่เท่าไหร่ อ่าคำถาม โทษทีโทษทีครับถามอาจจะถามผิดเอาขอคำถามใหม่จะสุ่มเดี๋ยวผมสุ่มเอง เปิดรับสมัครวันที่เท่าไหร่เราต้องสมัครสอบกพวันที่เท่าไหร่ครับ อ่าต้องกดแชร์ด้วยนะ ผมขออ่านหน่อย การจ่ายเงินต้องในเวลาทำการไหมจริงๆถ้าผมจำไม่ผิดนะ อ่ามันจ่ายแบบเอ่อธนาคารเน็ตแบงค์ได้แต่ผมแนะนำให้จ่ายที่เคาน์เตอร์ เดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวว่าขั้นตอนผมมา live บ่อยทีเดี๋ยววันนี้มาเข้าเข้าถึงการติว อ่ากดแชร์กันหรือยัง สามกุมภา สาม เข้าใจไหมเนี่ย เดี๋ยวผมจะสุ่มนะครับผู้โชคดีนะ ดูก่อน สมัครสมัครวันที่เท่าไหร่อ่ะให้ตอบอีกหนึ่งนาที อีกหนึ่งนาทีหมดเวลาในการตอบ แล้วแจกสมุดฟรีนะครับ สมุดอันนี้เป็นสมุดจดตารางอ่านหนังสือนะอันนี้แจกฟรีไม่คิดตังค์ สมัครเปิดรับสมัครวันที่เท่าไหร่นะครับอันนี้โอเคป่ะเป็นสมุด อ่ะพร้อมยังเดี๋ยวจะสุ่มแล้วนะ โอเค อ่าหมดเวลา อ่าผู้โชคดีนะครับอันนี้มาจากการสุ่มมั่วๆนะครับไม่ได้มีอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับถ้าใครกดแชร์ปุ๊บนะครับ อ่าเฉลยกพหกสี่เปิดรับสมัครนะครับวันที่สาม กุมภา นะครับ นี่เป็นการสุ่มขึ้นมานะครับ ไม่ได้มี ดูใครตอบเร็วช้าไม่เกี่ยวนะคือหลับตาเลือกจิ้มนะครับแล้วก็ปักหมุดอ่ะผู้โชคดีนะครับชื่อคุณ ธิ ดาวันอ่ะคุณธิดาวันดูผมอยู่หรือเปล่า คุณธิดาวันดูผมอยู่ป่ะครับ อ่ะคุณธิดาวันถ้าดูอยู่พิมพ์บอกหน่อยว่าดูอยู่แล้วเดี๋ยวทีมงานเดี๋ยวทักไปนะครับเป็น เดี๋ยวจะทักไปถามที่อยู่ แต่มันคงไม่ได้ส่งวันนี้พรุ่งนี้นะเพราะว่าอาทิตย์หนึ่งผมเอาไปส่งของแค่วันเดียวนะครับเพราะช่วงนี้ไม่ได้ออกไปไหน นะ โอเคไหม อ่ะคุณคุณธิดาวันอยู่ป่ะ เอาคุณธิดาวันตอบหน่อยเดี๋ยวจะเข้าเนื้อหาติวแล้ว อ่ะประกาศผู้โชคดีนะครับที่ผมปักหมุดไว้นะคุณธิดาวันนะครับ อยู่ไหมอยู่ไหมก๊อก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  อ่ะคุณธิดาวันอยู่หรือเปล่าครับถ้าอยู่ช่วยพิมพ์โต้ตอบมาหน่อยจะได้รู้ว่า confirm โอเคอ่ะดูนะ มาต่อ ก็มีหลายสนามเนาะมีสนามตามนี้แต่ปีนี้เนี่ย รับเยอะมากก็คือรับ แปดแสน นะครับ อ่ะคุณธิดาวันดูอยู่นะ โอเคคราวนี้ผมจะบอกแบบนี้นะครับตั้งแต่กพสอบมาเนี่ยปีนี้เยอะสุด แปดแสนนี่มันจะล้านแล้วนะครับ โอเคมันจะล้านคนแล้วนะซึ่งเยอะมากๆนะครับ ซึ่งผมบอกเลยใครที่สอบมาหลายปีแล้วยังไม่ผ่านนะครับหรือใครที่อยากเป็นจริงๆเนี่ยปีนี้โอกาสทองมาแล้วเนาะ โอเคไหมปีนี้ผมย้ำอีกหนึ่งทีนะเป็นโอกาสทองของคนอยากเป็นข้าราชการนะครับ ไม่รู้ว่าปีหน้าปีหน้าอาจจะเปิด สองแสน ห้าแสน ก็ได้นะครับอันนี้เข้าใจไหมอ่ะเข้าใจพิมพ์ใช่บอกผมหน่อย โอเคไหมอ่ะใครคิดว่าปีนี้แหละเป็นโอกาสทองแล้วจะสอบไม่ได้พิมพ์ว่าใช่มานะครับปีนี้รับ แปดแสนที่นั่งสอบเยอะมากๆอ่ะเดี๋ยวเริ่ม เข้าตัวข้อสอบแล้วนะอันนี้ผมย้ำอีกหนึ่งที ผมจะชอบมาย้ำอะไรที่เราควรจะรู้บ่อยๆนะ อาจจะแบบเสียเวลาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวฟังเหอะมีประโยชน์เลขกับไทยนะครับชื่อความสามารถในการคิดวิเคราะห์ ภาษาอังกฤษนะครับก็คืออังกฤษ กฎหมายชื่อวิชาว่า ความรู้และลักษณะการเป็นข้าราชการที่ดีโอเคป่ะ ต้องผ่านทุกวิชานะครับตกคือตกนะครับต้องผ่านให้หมดนะครับตกคือตกนะย้ำอีกที โอเคอ่ะมา อันนี้เนี่ยพอดีผมโพสต์ไปประมาณเที่ยง นะครับประมาณเที่ยงวันนี้อันนี้ก่อนเข้าอังกฤษเนาะเดี๋ยวเรามาติวกันเลยเริ่ม ข้อนี้ผมโพสต์ไปตอนเที่ยงครับแล้วก็หลายๆคนมาคอมเมนต์กันอ่ะตอบผมมาหน่อยข้อนี้ตอบอะไร ช่างตัดผมกรรไกรนะครับโฆษกวิทยุ ตอบหนึ่ง นะครับจราจรเอ้ยตัดเสื้อนะครับผ้าตอบสอง จราจรนกหวีดสามเภสัชยาสี่ อ่ะหนึ่งนาทีข้อนี้ข้อนี้โพสต์ไปแล้วตอนเที่ยงนะครับอ่ะตอบเลยครับ อ่ะข้อนี้ตอบอะไรครับ อ่ะข้อนี้ตอบอะไรครับช่างตัดผมกรรไกร นะครับโฆษกวิทยุช่างตัดเสื้อผ้าจราจรนกหวีดเภสัชกรยาตอบอะไรครับข้อนี้ หนึ่ง อ่าอ่าหนึ่งนาทีหนึ่งนาที พิมพ์มาเลยไม่ต้องกลัวผิด ผมขอเลื่อนอ่านคอมเมนต์แป๊บหนึ่งนะ สาม สอง อ่ะสามสิบวินาทีสุดท้ายครับ เดี๋ยวผมอธิบายให้เห็นป่ะมีทั้งหนึ่งทั้งสามทั้งสองเลยตอนนี้ที่ตอบมากันหนึ่งก็มีสามก็มีสองก็มี สามสามสองก็มีสามก็มีโอเคหมดเวลานะครับ อ่าไหนใครตอบข้อไหนความสัมพันธ์คืออะไรบอกผมก่อน ความสัมพันธ์คืออะไรครับ อ่ะความสัมพันธ์มันคืออะไรบอกผมหน่อยสิทำไมคนที่ตอบหนึ่งเพราะอะไรคนตอบสองเพราะอะไรคนตอบสามเพราะอะไรครับ อ่ะตอบผมหน่อยตอบผมหน่อยครับ สามสามอ่ะผมอยากรู้เหตุผลช่วยช่วยพิมพ์อ่ะมีคนบอกว่าจจราจรมันสื่อได้สองแบบหรือเปล่า โอเค ผมอธิบายแบบชัดๆให้นะ สาม อ่ะผมขอเหตุผลหน่อยทำไมครับทำไม สาม สามมาส่วนใหญ่สามเพราะอะไรครับ มีมีใครให้เหตุผลผมได้ไหมว่าว่าทำไมครับ สาม โอเคอ่ะคุณเพนกูเพนบอกตอบสามนะครับ อ่ะมีใครบอกไหมว่าทำไม มีคนว่าสองเป็นอาชีพกับของโอเค อ่ะคนบอกผมมาแบบนี้นะบอกว่าเป็นอาชีพกับของ ดูนะ ตอบสามเพราะอุปกรณ์ที่ใช้อ่าโอเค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  อ่ะดูนะครับ อ่าอ่ามีใครตอบไหมเดี๋ยวรอรอเพื่อนเราตอบมาแป๊บหนึ่งนะครับ มีมีใครอีกไหม โอเคหมดเวลาแล้วนะ ถ้าบอกว่าอาชีพกับของเนี่ยอ่าช่างตัดผมโอเคกรรไกร โฆษกวิทยุก็ได้ อืม ช่างตัดเสื้อผ้าก็ได้นะจราจรนกหวีดก็ได้ เภสัชกรยาอะไรเพราะมันอันนึงมันเป็นอาชีพหมดอะ อันหลังมันก็เป็นของหมด มันก็ได้ถูกป่ะคราวนี้แสดงว่าถ้าถ้าความคิดอย่างเงี้ยมัน ถ้าเราคิดความสัมพันธ์อย่างเงี้ยมันจะตอบถูกได้หลายอย่าง ถ้าฟันธงแบบถูกๆชัวร์ๆเลยนะ มันต้องลึกกว่านั้นก็คือมันต้องเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ โอเคป่ะแบบเป็นเครื่องใช้เป็นเครื่องมือเลย อ่ะผมยกตัวอย่างนะ ช่างตัดผมเนี่ย เครื่องมือที่เขาใช้เนี่ย ก็คือแบบกรรไกรใช่ป่ะ ถูกป่ะคือเขาหยิบจับกรรไกรเครื่องมือที่แบบเอามือหยิบจับมาได้คือกรรไกรถูกไหม โฆษกเนี่ย ถ้าจะให้ถูกต้องจริงๆโฆษกก็เหมือนแบบพิธีกรที่ประกาศเนาะถ้าให้ถูกต้องจริงเนี่ยควรจะเป็นคำว่าอะไร อันไหนบอกผมหน่อยโฆษกควรจะเป็นคำว่าอะไร อ่ะ โฆษกควรเป็นคำว่าอะไรครับ ถ้าให้ถูกต้องจริงโฆษกควรจะเป็นไมโครโฟนป่ะ ใช่ไหม ถูกป่ะควรจะพูดนะครับ ช่างตัดเสื้อเนี่ย นะผ้านี่ยังไม่แบบต้องมันต้องเป็นของที่จับอ่ะ ควรจะเป็นอะไร ช่างตัดเสื้อนี่ก็กรรไกรก็ได้เหมือนกันนะกรรไกรสายวัดอะไรพวกนี้ โอเคป่ะ ถูกป่ะ โอเคป่ะ จราจรนกหวีดเนี่ยได้ เภสัชกรเนี่ยยาเนี่ย ยังไม่ค่อยใช่เภสัชกรที่ถ้าถ้าใช้จริงๆก็ผมไม่แน่ใจเขาเรียกว่าอะไรแบบเครื่องปรุงยาเหมือนที่เป็นครกอะเนาะ โอเคไหม ดังนั้นครับข้อนี้ถูกต้องที่สุด ก็คือจราจรนกหวีด เพราะเป็นเครื่องมือ ที่ใช้ โอเคป่ะ แบบเป็นอุปกรณ์อะเป็นอุปกรณ์เลยอะ โอเคไหม อ่ะข้อนี้ใครเข้าใจแบบแจ่มแจ้งพิมพ์ว่าใช่บอกผมหน่อย โอเคไหมใช่นี่ผมจะแทนแบบเคลียร์ใช่ไหมครับ yes โอเคป่ะ โอเคไหมโอเคไหมอันอันนี้เคลียร์ไหม อ่านี่เคลียร์นะพิมพ์ใช่มาหน่อยครับเดี๋ยวเราไปข้อต่อไป อันเนี้ยผมบอกก่อนนะ ข้อนี้ที่ผมพิมพ์มาเนี่ยเป็นข้อสอบในเพจนะครับเดี๋ยวในเพจจะทยอยลงข้อสอบเก่า นะครับจะทยอยลงข้อสอบเก่าแนวข้อสอบแล้วเดี๋ยวเฉลยเดี๋ยวจะมา live เฉลยอย่างนี้ให้ โอเคนะ โอเคข้อต่อไปครับ อ่ะเดี๋ยวเข้าสู่ภาษาอังกฤษแล้วเพราะจริงๆวันนี้จะมาสอนภาษาอังกฤษ อ่ะข้อหนึ่งขอยังไม่อ่านอะไรครับ เดี๋ยวเราลองดูแล้วเราลองทำเองดูซิ ข้อหนึ่งให้สองนาทีครับ เริ่มครับ อ่ะ ข้อหนึ่งครับข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งตอบอะไรครับ ข้อหนึ่งครับข้อหนึ่งภาษาอังกฤษและ ติ๊กตอกเดี๋ยวผมสอนคำศัพท์ด้วยนะข้อหนึ่งสอนหลายอย่างเลย ข้อหนึ่งครับข้อหนึ่ง เหลือเวลาหนึ่งนาทีครับ สี่ค่ะ มีคุณอนุสราตอบสี่คุณบีมตอบสอง คุณแซนดี้ตอบหนึ่ง มาผมก็ตอบหนึ่ง อ่าสองก็มี เหลือเวลาสามสิบวินาทีครับ ถ้าไม่มีคือไปต่อไม่ได้ค่ะ อ่าหนึ่งหนึ่งสามสิบวิครับใครยังไม่ตอบเดี๋ยวทำไปพร้อมๆกันเลยจะได้รู้ว่าเราทำได้ทำไม่ได้นะ โอเคหมดเวลานะคะหมดเวลา อ่ะมาดูครับ สถานการณ์นะครับ นินา asks Debbie นะครับ to go out after dinner ค่อยๆไปนะครับ เขาบอกว่านินาเนี่ยอันนี้ชื่อคนนะอันนี้คือสถานการณ์นะครับ นินาเนี่ย ask เนี่ยแปลว่าถามครับนินาเนี่ยถามใครครับถามเดบบี้ นินาเนี่ยถามเดบบี้ครับ go out แปลว่าไปข้างนอก นะ go แปลว่าไป out คือข้างนอกไปข้างนอกครับ after dinner after ว่าหลังจาก dinner ว่าอาหารค่ำ โอเคป่ะ อ่า นี่นะบอกว่า would you like to go out นะครับ would you like to go out would you like แบบว่าคุณต้องการหรือคุณชอบคุณปรารถนาให้จุดๆหรือเปล่า go out ไปข้างนอกใช่ไหม would you like to go out คือคุณต้องการไปข้างนอกบ้านหรือเปล่า โอเคไหม มาดูคำตอบกันนะครับเดบบี้เนี่ย อ่าเดี๋ยวบอกผมหน่อยนะพิมพ์ตอบผมหน่อยว่าเดบบี้เนี่ยไป หรือไม่ไปเราต้องรู้ตรงนี้ไม่งั้นเราทำไม่ได้ เดบบี้จะไปหรือไม่ไปครับ อ่าเดบบี้จะไปหรือไม่ไปหนึ่งนาทีบอกผมหน่อยครับ อ่าเดบบี้ไปหรือไม่ไปครับ อ่ะไปหรือไม่ไปบอกผมหน่อย อีกรอบนะ นี่น่าเนี่ยเขาถามว่า would you like to go out คุณต้องการไปข้างนอกหรือเปล่า นะครับเดบบี้ก็ อะไรไม่รู้นะ ไปไปไปเพราะอะไรครับ อ่ะหมดเวลานะครับ เราเนี่ยไม่รู้หรอกนะว่าเดบบี้จะไปหรือไม่ไป ถูกปะถูกไหมถูกไหมคราวนี้เวลาเราไม่รู้เรื่อง conversation อ่ะเราต้องดูรอบๆนะจำความผมไว้นะเราต้องดูรอบๆบนล่างซ้ายขวานะว่าไปหรือไม่ไปโอเคป่ะเราก็มาดูนะครับ but where had we better go นะแปลว่าอะไร แต่เรานะ but แปลว่าแต่เนาะ where คือที่ไหนแต่ที่ไหนเนี่ยเราไป เครื่องหมายนี้ก็แบบยังไงดีแบบไปที่ไหนดี สรุปเนี่ยเดบบี้พูดว่าแต่เราจะไปที่ไหนกันดีล่ะ โอเคไหมเราจะไปที่ไหนกันดีล่ะก็เออเราไปที่ไหนกันดีดูต่อนะนิน่าเนี่ยบอกว่าอะไร let's go to the park for a walk let's go คือไปกันเถอะไปไหนครับ park เนี่ยแปลว่าสวนครับ ไปสวนกันเถอะไปทำอะไร ไปวิ่งครับไปไปเดินไปเดินโอเคป่ะ let's go to the park for a walk ก็คือเดี๋ยวเราไปเดินที่สวนกันเถอะ เรารู้แล้วไปแน่ๆนะไปแน่ๆเพราะอะไร ไปแน่ๆเพราะอะไรครับ เพราะเนี่ยเขาบอกนี่น่ามันบอกไงโอเค let's go to the to the park เออไปเถอะไปเถอะไปเดินเล่นกันโอเคป่ะและตรงเนี้ยสมมุติสมมุติผมแทนคำว่าไปนะแล้วผมอ่านให้ฟังอีกรอบหนึ่ง Would you like to go out คุณอยากจะไปไหนไปข้างนอกไหมเออไปสิแต่เราจะไปไหนกันดีอ่ะไปเดินเล่นที่สวนกันไหมได้ได้ถูกป่ะแต่ถ้าสมมติผมเลือกไม่ไปนะไปข้างนอกกันไหมไม่ไปล่ะแต่เราจะไปไหนอ่าไปเดินเล่นกันถูกป่ะดังนั้นคำนี้เฉลยมันต้องบอกว่าไปนะมันต้องบอกว่าไปนะครับโอเคป่ะไปไม่ใช่ไม่ใช่แปลว่าไปอย่างไรนะไปที่ไหนนะครับไปที่ไหนเพราะว่าตัวบอกตัวบอกเนี่ยคือคำว่า where เห็นคำว่า where ป่ะตรงนี้ where แต่เราจะไปที่ไหนอ่ะตอนนี้เรารู้แล้วข้อนี้บอกว่าไปนะครับเรามาดูหนึ่งครับ that sound interesting that sound interesting นะครับคำแรกเลย that sound sound เนี่ยแปลว่าเสียงนะแต่ that sound เนี่ยแปลว่าฟังดูอ่ะจำไว้นะ that sound เนี่ยฟังแปลว่าเออฟังดูนะครับ interesting ว่าน่าสนใจ ฟังดูน่าสนใจโอเคไหมฟังอย่างเงี้ยก็ไปดิถูกป่ะหนึ่งเนี่ยได้เลยโอเค good ส่วนสองครับ I have to do homework ครับ have to เนี่ยแปลว่าต้องครับ I ว่าฉัน ฉันต้องทำการบ้าน โอเคป่ะ ฉันต้องทำการบ้าน ดังนั้นนะครับ สองเนี่ยไม่น่าไป เพราะบอกฉันต้องทำการบ้านเนาะ ส่วนข้อสามครับ I I had rather stay home นะครับ stay ว่าอยู่ home ว่าบ้านนะครับอ๋ออยู่บ้าน ฉันอยู่อยากอยู่บ้าน ขออยู่บ้านนะครับ นี่ก็ชัดเจนว่าไม่ไปป่ะคำที่สี่จะเจอบ่อยมากในข้อสอบครับ คือคำว่า am afraid I can't am afraid I can't ครับ am afraid ว่าฉันเกรงว่า I can't ก็คือฉันไม่สามารถอ่านจำไว้นะ am afraid เจอบ่อย am afraid I can't ฉันเกรงว่าฉันไม่สามารถครับ ดังนั้นเนี่ย ข้อที่เราควรตอบก็คือมีข้อเดียวเท่านั้นที่บอกว่า เฮ้ยไป เฮ้ยไปดีกว่า คืออันนี้ใช่ไหม That sound interesting ครับ ก็คือ เฮ้ยไปไปฟังดูน่าสนใจนะ ไปกันดีกว่านะครับ ดังนั้นสรุปครับ ข้อนี้ตอบหนึ่งโอเคไหมอ่า ตอบหนึ่งนะครับ ฟังดูน่าสนใจ เข้าใจพิมพ์ใช่มาครับ เดี๋ยวไปข้อต่อไป อ่าทวนนะ Would you like to go out? คุณต้องการไปข้างนอกไหมนะครับ โอ้ ฟังดูน่าสนใจ That sound interesting นะครับ แต่เราจะไปไหนกันดีล่ะ Let's go to the park for a walk เดี๋ยวเราไปสวนไปเดินกันนะครับ โอเคเนาะอ่า ข้อต่อไปข้อสองครับ มาอยู่ park อีกแล้วนะครับ สงสัยไปเดินมาแล้วก็ไปตวนต่อนะ ข้อสองต่อกันเลย ข้อสองผมให้เวลาสองนาทีครับ เริ่มครับ เริ่ม อ่า ข้อสอง สองนาทีครับ ผมขออ่านคอมเมนต์หน่อยนะอ่ะ ข้อสองครับ เหลือเวลาหนึ่งนาทีครับ หนึ่ง หนึ่ง อ่ะ ตอบหนึ่งกันตอบอะไรครับ แปลออกไหม อันไหนข้อนี้ใครแบบแปลไม่ออกเลย แปลแปลไม่ออกทำไม่ได้กดเลขศูนย์บอกผมหน่อย หนึ่ง หนึ่ง โอเค หมดเวลานะครับ อ่ะ เรามาดูนะครับ situation นะครับ สถานการณ์เหมือนเดิมครับ in the park in แปลว่าใน park แปลว่าสวน ในสวนนะครับ there is a lady there is a lady ครับ มีผู้หญิงครับ lady แปลว่าผู้หญิง มีผู้หญิงครับทำอะไรครับ sitting on the bench sitting on the bench นะครับ sit เนี่ยแปลว่านั่งครับ bench เนี่ยแปลว่าม้านั่ง ม้านั่งในสวนสาธารณะที่เป็นม้านั่งยาวๆ ที่นั่งได้หลายๆคน โอเคป่ะ And you want to sit there นะครับ และค่อยๆ ใครที่แปลไม่ได้นะ เราลองเอาศัพท์มาเรียงกันดูแบบง่ายๆนะครับ and ว่าและ และ you คือคุณ และคุณต้องการครับ อะไร sit there คุณต้องการนั่งครับ โอเคป่ะ ทวนอีกหนึ่งรอบนะ ในสวน มีผู้หญิงนั่งอยู่ครับ แล้วคุณก็ต้องการนั่งตรงนี้ you will say ครับ คุณ will ว่าจะเนาะ say ว่าพูด คุณจะพูดว่าอะไร โอเคป่ะ choice หนึ่งครับ May I sit here นะ May I sit here แปลว่าอะไรครับ May I ว่าฉันขอ อ่า ตอนเด็กๆเราจะไปห้องน้ำเนี่ยจะบอกครูว่า May I go to toilet please นะครับ May I แปลว่าแบบผมขอหน่อย ขออะไรครับ May I sit here sit ว่านั่ง here คือตรงนี้ ผมขอนั่งตรงนี้หน่อยได้ไหมครับ ได้เนาะ แล้วก็สุภาพด้วย อ่าหนึ่งได้ไว้ก่อน โอเคไว้ก่อน อ่า choice สองล่ะ แปลว่าอะไร Can I take your seat นะ Can I take your seat นะครับ Can I ว่าก็เหมือนกันเหมือนกับฉันขอ ฉันขออะไรครับ Take your seat ดูคำนี้นะ your แปลว่าของคุณนะครับ seat ว่าที่นั่ง take ก็คือหยิบหยิบเอามา Can I take your seat เนี่ยแปลว่า ขอที่นั่งของคุณได้ไหมโอเคจำไว้นะ ถ้าพูดข้อสองมันจะอยู่ในสถานการณ์นี้ มันจะเหมือนแบบมีเก้าอี้อยู่แบบนี้อ่าแล้วสมมุติมีคนนั่งอยู่เนาะ สมมุติถ้าเราเดินไปบอกเขาเนี่ย บอกว่า Can I take your seat เนี่ยหมายว่าขอตัวนี้เลย ตัวนี้เลยที่นั่งอยู่เนี่ย ขอตัวนี้เลยโอเคป่ะซึ่งซึ่งมันไม่ไม่ค่อยสุภาพคือคุณต้องลุกอะ่ะ มันไม่ดีนะครับอ่ะข้อที่สามครับ Would you like to sit there นะ Would you like to sit there คือ คุณต้องการนั่งตรงนี้หรือเปล่า Would you like คือคุณต้องการที่จะนั่งตรงนี้หรือเปล่า ถามนี้อีกก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขานั่งอยู่แล้วถามนี้ได้ไงนะครับ ข้อสุดท้ายครับข้อสุดท้ายนี่อย่าไปพูดนะ Could you move to another bench นะครับ Could you move to another bench ก็คืออะไร Could you move move แปลว่าย้าย คุณช่วยย้าย another คือแบบอันอื่นนะครับ bench เนี่ยคือม้านั่งเนี่ยผมมีรูปให้ดูนะ คุณช่วยย้ายไปนั่งที่อื่นได้ไหมคุณช่วยย้ายไปมานั่งอื่นได้ไหม ถูกป่ะอันนี้คือเหมือนไล่นะว่ากันเถอะแต่ไล่สุภาพแบบโทษนะครับช่วยย้ายไปนั่งที่อื่นได้ไหมอ่า ถูกไหมดีที่สุดเลยคือหนึ่ง May I sit here นะครับดีที่สุดอันนี้คือรูปของ bench โอเคป่ะ เราอยากจะไปนั่งเนี่ยเราก็พูดกับเขาเพราะๆไปนะครับมีคนนึงนั่งอยู่แล้วนะสถานการณ์เขาบอกมีคนนั่งอยู่ และเราเนี่ยอยากจะไปนั่งตรงนี้เราก็พูดเลยบอกว่า May I sit here ขอนั่งตรงนี้ได้ไหม นะครับ โอเคไหมอ่ะข้อนี้เข้าใจพิมพ์ว่าใช่ไหมครับ เราจะใช้คำนี้นะ May I sit here นะครับ โอเคไหม เคลียร์ไหม อ่ะเข้าใจพิมพ์ใช่มา อ่าโอเคน่าจะมีคนเพิ่งเข้ามาแล้วผมขอ สรุปวันสอบอีกรอบนะเพราะเมื่อกี้มีคนถามมา วันสอบเนี่ยนะครับ รอบธรรมดา Paper Pencil นะครับสมัครสามกุมภา โอเคป่ะ สอบเนี่ย วันแรกคือเริ่มยี่สิบมิถุนาทุกวุฒินะครับปตรีปสปชปโทยี่สิบสอบกัน และ จะมีสอบอีกวันหนึ่งคือวันที่สี่นะครับ กรกฎาคมนี้จะสอบแต่ปตรี นะครับส่วนรอบอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยจะเริ่มสอบเมษา โอเคไหมซึ่งผมแนะนำให้สอบทั้งสองประเภทเลยนะครับถ้าใครที่สมัครทัน อ่าโอเค อ่าโอเคสุดท้ายผมฝากไว้นะครับว่า นะครับเราเนี่ยจะสอบแล้ว นะคือยังไงเราไปก็สอบแน่นอนคือมันมาอยู่แล้วแหละนะ ยังไงต้องวางแผนดีๆนะเหมือนการไปรบนะครับ นะครับไม่ใช่ไปแล้วเนี่ย สงครามจะอยู่แล้วยังไม่รู้เลยจะไปยังไงดีนะครับ เอ้ยเอาทหารใครไปดีวะงงๆนะครับดาบยังไม่เคยจับอย่างนี้ไปแล้วตายนะครับตายคาสนามรบนะครับ นะ ถ้าเราวางแผนดีๆเนี่ยเอ้ยรู้แล้วเดี๋ยวเอาคนนู้นไปคนนี้เดี๋ยวเอาแม่ทัพคนนี้ไปเมืองนู้นรบก็ชนะ โอเค เอาวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับสวัสดีครับ